สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่าเกี่ยวกับกาแฟที่สิงคโปร์นะครับจะมาดูกันว่ากาแฟที่คนท้องถิ่นทั่วไปเขากินกันเนี่ยนะครับมีกี่ประเภทนะครับและแต่ละประเภทเรียกว่าอะไรบ้างนะครับหรือกาแฟที่ขายอยู่ตามฟู้ดคอร์ทหรือตาม Kopitiam นะครับร้านกาแฟทั่วๆไปนะครับว่า ว่าแต่ละอย่างเขาเรียกชื่อกันยังไงนะครับเผื่อโอกาสหน้านะครับ มีโอกาสได้เดินทางมาที่สิงคโปร์นะครับจะได้เข้าใจระบบนะครับเข้าใจว่าเราควรจะสั่งแบบไหนนะครับถึงจะได้กาแฟที่เราต้องการนะครับ สำหรับคำว่ากาแฟนะครับโดยทั่วไปคนสิงคโปร์เขาจะเรียกว่า Kopi นะครับส่วนน้ำชานะครับก็จะเรียกว่า teh นะครับ สำหรับเครื่องดื่มประเภทชาและกาแฟนะครับโดยทั่วไปในสิงคโปร์เขาก็จะแยกออกเป็นสามกลุ่มด้วยกันนะครับซึ่งถ้าเป็นเรื่องของกาแฟเนี่ยนะครับเขาก็จะมีกลุ่ม Kopi นะครับ Kopi-o แล้วก็ Kopi-C นะครับ ซึ่งในแต่ละกลุ่มเนี่ยนะครับก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ อันนี้นะครับถ้าเป็นกาแฟมาตรฐานทั่วๆไปเนี่ยนะครับ เขาก็จะเรียกว่า Kopi นะครับซึ่งในกลุ่มของ Kopi เนี่ยนะครับก็จะมีแยกปลีกย่อยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Kopi สิวไต่ Kopi เกานะครับ Kopi กาไต่นะครับ Kopi โป้นะครับ ส่วน Kopi-o ก็เช่นกันนะครับก็จะมี Kopi-o สิวไต่ Kopi เกา Kopi-o เกา Kopi-o โคซองนะครับ หรือในกลุ่มนี้นะครับในกลุ่ม Kopi-C นะครับก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยเหมือนกับสองกลุ่มที่ผ่านมานะครับก็จะมี Kopi-C สิวไต่ Kopi-C เกา Kopi-C กาไต่นะครับ Kopi-C โป้นะครับอันนี้นะครับคือความหมายของตัวต่อท้ายนะครับของกาแฟและน้ำชาแต่ละประเภทนะครับซึ่งเราจะมาดูกันว่า แต่ละตัว ออกเสียงคร่าวๆว่ายังไงแล้วก็มีความหมายว่ายังไงนะครับ คำนี้นะครับ Kopi นะครับ ภาษาอังกฤษก็หมายถึง coffee นะครับ บ้านเราก็ภาษาบ้านเราก็กาแฟนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เต้นะครับก็คิดว่าบ้านเราน่าจะคุ้นกับคำนี้ดีนะครับ ก็คือน้ำชานะครับแปลว่าน้ำชา ส่วนตัวนี้นะครับก็อ่านว่าโอนะครับก็หมายถึงกาแฟใส่น้ำตาลนะครับ อันนี้เขียนตกไปนิดนะครับต้องขอโทษ ส่วนคอซอง ส่วนตัวนี้นะครับอ่านว่าคอซองนะครับซึ่งเป็นภาษามาเลนะครับก็แปลว่าไม่ใส่น้ำตาลนะครับน้ำตาลเป็นศูนย์นะครับ อันนี้ก็คือเกานะครับก็คือเป็นกาแฟเข้มนะครับ ตัวนี้คือโป้นะครับ ถ้ามีตัวนี้ต่อท้ายก็หมายถึงกาแฟอ่อนๆนะครับ ก็คือใส่น้ำร้อนเพิ่มนะครับ ลดปริมาณกาแฟลงแล้วก็ใส่น้ำร้อนเพิ่มนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับออกเสียงว่าสิวต่ายนะครับ สิวต่ายก็คือน้ำตาลน้อยหรือหวานน้อยนั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้ออกเสียงว่ากาไต่นะครับ กาไต่ก็คือหวานมากนะครับ ไต่ก็คือแปลว่าน้ำตาลนะครับ สิวก็คือน้อยกาก็คือมากนะครับ ส่วนตรงนี้ C นะครับ ก็คือเป็น กาแฟที่ใส่นมข้นหวานนะครับสำหรับที่สิงคโปร์นะครับ ถ้าเราสั่งว่า Kopi ด้วนๆเนี่ยนะครับ เขาก็จะจัด กาแฟที่ใส่นมสดมาให้นะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลมาให้นะครับ แต่ถ้าเราสั่ง Kopi C เนี่ยนะครับ เขาก็จะใส่นมข้นหวานแทนนมสดนะครับ ก็คือ use evaporate milk instead of condensed milk นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าเจอตัวนี้หมายถึง Peng นะครับ ก็คือเป็นกาแฟเย็นนะครับ กาแฟที่ใส่น้ำแข็ง ไม่ว่าจะเป็น Kopi-o Kopi-C Kopi เฉยๆนะครับ ถ้ามี Peng ตามก็คือจะใส่น้ำแข็งนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ออกเสียงได้สองเสียงนะครับ ก็คือเตียวฮือนะครับ กับเตียวหยิวนะครับ เตียวหยิวก็คือเป็นภาษาจีนกลางนะครับ ก็แปลว่าชาจีนนะครับ ชาที่เป็นถุงๆนะครับ เหมือนกับชาลิปตันนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ย้อนกลับมาดูรูปนี้นะครับ สมมุติว่าถ้าเราสั่ง Kopi นะครับ เราจะได้กาแฟแบบไหนนะครับ สิ่งที่เราจะได้ก็คือกาแฟดำนะครับ เติมน้ำร้อนนะครับ ใส่นมสด แล้วก็ใส่น้ำตาลประมาณสองช้อนนะครับ แต่ถ้าเราสั่งคำว่า Kopi สิวไต่นะครับ สิวไต่ก็คือแปลว่าหวานน้อยนะครับ สิ่งที่เราจะได้นะครับ เขาก็จะลดน้ำตาลลงครึ่งหนึ่งนะครับ ก็เหมือนกับ Kopi ทุกประการ แต่ว่าลดน้ำตาลลงครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วน Kopi กาไต่ตรงนี้นะครับ ก็หมายถึงกาแฟหวานมากนะครับ สิ่งที่เราจะได้ก็คือปริมาณกาแฟจะลดลงนะครับ แล้วก็ปริมาณนมสดที่เพิ่มขึ้นนะครับ ส่วน Kopi โป้ตรงนี้นะครับ ก็คือกาแฟอ่อนๆนะครับ ก็จะมีกาแฟปริมาณที่น้อยกว่าเมนูอื่นๆนะครับ แต่ว่าจะเพิ่มน้ำร้อนมากขึ้นนะครับ ก็เป็นกาแฟอ่อนๆนะครับ สำหรับกลุ่มนี้นะครับ ก็เป็นกลุ่มกาแฟดำนะครับ ก็จะมีราคาถูกกว่าสองกลุ่มนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีตั้งแต่เมนูที่เรียกว่า มีแต่กาแฟเพียวๆ กาแฟเข้มๆเลยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ก็เห็นว่า ทั้งถ้วยก็คือจะเป็นกาแฟเพียวๆนะครับ เสร็จแล้วก็มากลุ่มนี้นะครับ ก็เรียกว่า Kopi-o Kosong นะครับ คำว่า Kopi-o Kosong ตรงนี้คือเป็นกาแฟดำที่ไม่ใส่น้ำตาลนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมี ก็จะเห็นว่าจะมีการลดปริมาณกาแฟดำลงมาหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ใส่น้ำร้อนเพิ่มนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็น Kopi-o สิวต่ายนะครับ ก็คล้ายๆกับ Kopi ก็คล้ายๆกับ Kopi-o Kosong นะครับ แต่ว่า มีน้ำตาลให้ช้อนชาหนึ่งประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น Kopi-o มาตรฐานตรงนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆกับ Kopi-o สิวต่าย แต่ว่าใส่น้ำตาลให้สองช้อนชานะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็น Kopi-o เกาแล้วก็ Kopi-o โป้นะครับ ก็คือเป็นกาแฟ ดำแบบเข้มกับกาแฟดำแบบ อ่อนๆนะครับ ส่วนกลุ่มนี้นะครับก็เป็นกลุ่มที่มีราคาแพงขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็เรียกว่า Kopi-C นะครับ Kopi-C ก็คือเป็นกลุ่มกาแฟที่ใช้นมข้นหวานแทนนมสดนะครับ ซึ่งหน้าตาก็จะคล้ายๆกลุ่ม Kopi เนี่ยนะครับ แต่ว่าจะใช้นมข้นหวานเข้ามาแทนที่สำหรับภาพนี้นะครับก็เป็นรูปขยายของกลุ่มกาแฟดำนะครับ ซึ่งก็เรียกว่า Kopi-o นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ เมนูที่เป็นกาแฟ ดำเข้มๆนะครับ ซึ่งถ้าเปรียบเป็นกาแฟทั่วๆไปก็น่าจะคล้ายๆกับ เอสเปรสโซ่อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ตามด้วย Kopi-o Kosong นะครับ ก็มีการใส่น้ำร้อนเพิ่มนะครับ กาแฟดำใส่น้ำร้อนเพิ่ม ซึ่ง เปรียบเทียบกับกาแฟทั่วๆไปก็น่าจะคล้ายๆกับอเมริกาโน่อะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนด้านล่างนี่นะครับก็เป็นเมนูกาแฟดำนะครับ ซึ่งก็มีน้ำตาลเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ถ้าเป็น Kopi-o สิวต่ายนะครับ ก็ใส่น้ำตาลแค่ช้อนเดียวนะครับ หรือก้อนเดียวนะครับ หรือถ้าเป็น Kopi-o โป้นี่นะครับ ก็ ลดปริมาณกาแฟลงเพิ่มน้ำร้อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลสองช้อนชานะครับ หรือสองก้อนนะครับ ส่วน Kopi-o เกานี่นะครับ ก็เพิ่มปริมาณกาแฟนะครับ ลดปริมาณน้ำร้อนนะครับ แล้วก็น้ำตาลสองช้อนชานะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็ Kopi-o นะครับ เป็น Kopi-o มาตรฐานนะครับ ส่วนภาพนี้นะครับก็เป็นภาพขยายของเมนูกาแฟที่เป็นมาตรฐานนะครับ ถ้าเราสั่งคำว่า Kopi นะครับด้วนๆนะครับ เราก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ กาแฟ บวกน้ำร้อน บวกนมสด บวกน้ำตาลนะครับ แต่ถ้าเรามีสร้อยพ่วงท้าย มีคำพ่วงท้ายเป็น Kopi เป็น Kopi เกา เป็น Kopi โป เป็น Kopi สิวไต่ เป็น Kopi กาไต่นะครับ เราก็จะได้ รสชาติที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ส่วนรูปนี้นะครับก็เป็น detail ของ Kopi C นะครับ Kopi C ก็คือใช้นมข้นหวานแทนนมสดนะครับ ซึ่งก็จะมี option พ่วงท้ายเหมือนกับ สอง เมนูที่ผ่านมานะครับกาแฟอีกเมนูนึงนะครับ
อันนี้คือเมนูกาแฟ
ก็เป็นเมนูกาแฟเย็นนะครับ หรือกาแฟที่ใส่น้ำแข็งนะครับ ซึ่งก็จะมีคำต่อท้ายว่า peng นะครับ peng ตัวนี้ก็แปลว่าน้ำแข็งนะครับ ก็จะเป็น Kopi-o Peng Kopi Peng Kopi C Peng อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนน้ำตาลมาก นมมาก นมน้อย กาแฟเข้มมาก เข้มน้อยนะครับ เราก็จะใส่คำสร้อยลงไปนะครับ บอก option ไปตามที่เราชอบนะครับ ซึ่งกาแฟเมนูนี้ก็จะเป็นกาแฟที่แพงที่สุดนะครับ ในบรรดากาแฟทั้งหลายแหล่ที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าเราจะต้องจ่ายค่าหลอด จ่ายค่าน้ำแข็ง จ่ายค่าแก้วนะครับ เพิ่มเติมนะครับ ก็ราคาก็จะแพงหน่อยนะครับสำหรับราคาของกาแฟนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ สองสาม factor นะครับ factor แรกก็คือขนาดนะครับ ว่าเราสั่งไซส์ไหน regular ก็คือมาตรฐานทั่วไป หรือว่าขนาด large ก็คือขนาดใหญ่นะครับ แก้วใหญ่นะครับ factor ที่สองก็ขึ้นอยู่กับ option ที่เราสั่งนะครับว่าเป็น Kopi Kopi-o Kopi-C แล้วก็ใส่น้ำแข็งไหมนะครับ ส่วน factor ที่สามก็คือสถานที่นะครับ ถ้าเป็น food court ทั่วๆไปที่อยู่ตามบล็อกอยู่ตามแฟลตต่างๆนะครับ ราคาก็จะย่อมเยาที่สุดนะครับ ถ้าเป็น kopitiam หรือ food court ที่อยู่ตามสถานีรถไฟฟ้า ราคาก็จะขยับขึ้นมาอีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือถ้าอยู่กลางใจเมืองนะครับ ราคาก็ขยับขึ้นมา ถ้าอยู่ตามสถานที่ท่องเที่ยว ราคาก็ขยับสูงขึ้นไปอีกนะครับ ทีนี้มาดูราคาคร่าวๆนะครับ โดยทั่วไปนะครับ ซึ่งเป็นราคามาตรฐานราคาเฉลี่ยเฉลี่ยนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็น Kopi-o หรือ Teh-O ก็ถ้าเป็น Regular ก็ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ ก็ ยี่สิบสาม บาทตอนนี้นะครับ ถ้าเป็นขนาดใหญ่ก็ หนึ่งจุดสาม ดอลลาร์นะครับ ส่วน Kopi นะครับ ก็คือเป็นกาแฟที่ใส่นมสดนะครับ ก็ราคาหนึ่ง ราคา หนึ่งเหรียญสิบเซนต์นะครับ แต่ถ้าเป็นขนาดใหญ่ก็เหรียญสี่สิบนะครับ แต่ถ้าเป็น Kopi-C หรือ Teh-C ซึ่งเป็นกาแฟที่ใส่นมข้นหวานนะครับ ราคาก็ หนึ่งจุดสอง ดอลลาร์นะครับ ขนาดใหญ่ก็ หนึ่งจุดห้า ดอลลาร์นะครับ ส่วนเมนูที่ผมดื่มประจำนะครับก็คือ Kopi-o Kosong นะครับก็คือ กาแฟดำปราศจากน้ำตาลนะครับ ก็คือเหมือนกับเป็นเมนูอเมริกาโน่นะครับ ซึ่งถ้าซื้อที่ food court ที่อยู่ใกล้ๆบ้านนะครับก็ราคาเจ็ดสิบเซนต์นะครับก็อยู่แถวๆสิบห้าบาทกว่าๆนะครับ แต่ถ้า ไปซื้อที่สถานีรถไฟ เอ็ม อาร์ ที นะครับ ก็หนึ่งเหรียญก็ยี่สิบสามบาท ซึ่งระยะทางห่างกันแค่สองร้อยเมตรนะฮะสองร้อยเมตรสามร้อยเมตรแต่ราคา ต่างกัน หกเจ็ด บาทนะครับ